ความสำเร็จที่ล้มเหลวคืออะไรครับ มีคนบางคนประสบความสำเร็จนะครับ แต่ล้มเหลว ถือว่าล้มเหลวครับ
C G N T V.
สวัสดีครับ ท่านผู้โสและพี่น้องที่รักในพระคริสต์ พบกับรายการ Living Life ผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีนะครับ ในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าจะปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สามสิบหก ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่เวลาคนอ่านก็มักจะอ่านข้ามกันไปนะครับ แต่ว่ามีบทเรียนสอนใจเราในวันนี้ขอเชิญร่วม อ่านและรับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ปฐมกาลบทที่ สามสิบหก ข้อหนึ่งถึงข้อสี่สิบสาม
ปฐมกาลบทที่สามสิบหก ข้อหนึ่ง ถึง สี่สิบสาม
ต่อไปนี้เป็นลำดับพงศ์พันธุ์ของเอซาวคือเอโดม เอซาวได้หญิงคนคานาอันมาเป็นภรรยา คืออาดา บุตรหญิงของเอโลน คนฮิตไท และโอโฮลีบามา บุตรีอานา ผู้เป็นบุตรหญิงของซิเบโอน คนฮิไวต์ กับบาเซมัต บุตรหญิงของอิชมาเอล เป็นน้องสาวของเนบาโยต ฝ่ายอาดา มีบุตรชายให้เอซาว ชื่อเอลิฟัส บาเสมัต มีบุตรชายชื่อเรอูเอล และโอโฮลีบามา มีบุตรชายชื่อเยอุส ยาลาม และโครา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของเอซาวที่เกิดในแคว้นคานาอัน เอซาวพาภรรยา บุตรชายหญิงและคนทั้งปวงในครอบครัว กับฝูงปศุสัตว์ สัตว์ใช้งาน และทรัพย์สิ่งของทั้งหมดของเขาที่ได้มาในดินแดนคานาอัน แยกจากยาโคบผู้น้องไปดินแดนอื่น เพราะทรัพย์สมบัติของทั้งสองมีมาก จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ ดินแดนที่เขาอาศัยนั้นไม่พอให้เขาเลี้ยงฝูงปศุสัตว์ เอซาวจึงไปอยู่ในถิ่นเทือกเขาเสอี เอซาวคือเอโดม ต่อไปนี้เป็นลำดับพงของเอซาว บิดาคนเอโดม ในเทือกเขาเสอี ชื่อบุตรชายของเอซาวคือ เอลิฟัส บุตรนางอาดา ภริยาของเอซาว เรอูเอล บุตรนางบาเซมัต ภริยาของเอซาว ฝ่ายบุตรชายของเอลิฟัส ชื่อเทมาน โอมา เซโฟ กาทาม และเคนัส นางทิมนาเป็นภรรยาน้อยของเอลิฟัส บุตรของเอซาว นางมีบุตรด้วยกันกับเอลิฟัส ชื่ออามาเลก คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของนางอาดา ภรรยาของเอซาว ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเรอูเอล คือ นาฮาด เสรา ชัมมา และมิซา คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของนางบาเซมัตภริยาของเอซาว ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของภริยาอีกคนหนึ่งของเอซาวคือนางโอโฮลีบามาซึ่งเป็นบุตรีอานาผู้เป็นบุตรีของซิเบโอน นางมีบุตรชายกับเอซาวชื่อเยอุส ยาลาม และโครา ต่อไปนี้เป็นเจ้านายในบรรดาบุตรชายของเอซาว บรรดาบุตรของเอลิฟัส บุตรหัวปีของเอซาวคือ เจ้านายเทมาน เจ้านายโอมา เจ้านายเสโฟ เจ้านายเคนัส เจ้านายโครา เจ้านายกาทาม เจ้านายอามาเลก คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเอลิฟัสในดินแดนเอโดมพวกเขาเป็นลูกหลานของอาดา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเรอูเอลผู้เป็นบุตรชายของเอซาวคือเจ้านายนาหาด เจ้านายเสรา เจ้านายชัมมา และเจ้านายมิซา คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเรอูเอลในดินแดนเอโดมพวกเขาเป็นลูกหลานของบาเซมัต ภริยาของเอซาว ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของโอโฮลีบามาภริยาของเอซาวคือเจ้านายเยอุส เจ้านายยาลาม และเจ้านายโครา คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายที่เกิดจากโอโฮลีบามา บุตรีของอานาภริยาเอซาว คนเหล่านี้เป็นบุตรชายของเอซาวคือเอโดม และคนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของพวกเขา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเซอีคนโฮรี ชาวแคว้นนั้นคือ โลทาน โชบาล ซิเบโอน อานา ดีโชน เอเซอร์ และดีชาน คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของคนโฮรี เป็นบุตรทั้งหลายของเสอีในดินแดนเอโดม บุตรชายของโลทาน ชื่อโฮรี และเฮมาน และน้องสาวของโลทานชื่อทิมนา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของโชบานคือ อันวาน มานาฮัต เอบาน เชโฟ และโอนัม ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของซิเบโอนคือ ไอยาและอานา อานานั้นเป็นผู้ที่ได้พบน้ำพุร้อนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อเลี้ยงฝูงลาของซิเบโอนบิดาของเขา ต่อไปนี้เป็นบุตรของอานาคือดีโชน และโอโฮลีบามาผู้เป็นบุตรีของอานา ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของดีโชน คือเฮมดาน เอชบาน อิตราน และเคราน ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของเอเซอร์คือ บิลฮาน สาวาน และอาขาน ต่อไปนี้เป็นบุตรชายของดีชานคือ อูสและอารัน ต่อไปนี้เป็นเจ้านายของคนโฮรีคือ เจ้านายโลทาน เจ้านายโชบาน เจ้านายซิเบโอน เจ้านายอานา เจ้านายดีโชน เจ้านายเอเซอร์ เจ้านายดีชาน คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของคนโฮรี ตามพงศ์พันธุ์ของเขาในดินแดนเสอี ต่อไปนี้เป็นกษัตริย์ที่ครอบครองในดินแดนเอโดม ก่อนที่คนอิสราเอลจะมีกษัตริย์ครอบครอง เบลาบุตรชายของเบโอครอบครองในเอโดม เมืองหลวงของท่าน ชื่อกรุงดินฮาบา เมื่อเบลาสิ้นพระชนม์แล้ว โยบับบุตรชายเสราแห่งโบสราขึ้นครอบครองแทน เมื่อโยบับสิ้นพระชนม์แล้วหุชามจากดินแดนของคนเทมานขึ้นครอบครองแทน เมื่อหุชามสิ้นพระชนม์แล้ว ฮาดัด บุตรชายของเบดัด ผู้รบชนะคนมีเดียน ที่ทุ่งโมอับขึ้นครอบครองแทน เมืองหลวงของท่านชื่อกรุงอาวิท เมื่อฮาดัดสิ้นพระชนม์แล้ว สัมลา แห่งมัสเรคาขึ้นครอบครองแทน เมื่อสัมลาสิ้นพระชนม์แล้วชาอูลแห่งเรโหโบธที่แม่น้ำยูเฟรติส ขึ้นครอบครองแทน เมื่อชาอูล สิ้นพระชนม์แล้ว บาอันฮานัน บุตรชายของอักโบขึ้นครอบครองแทน เมื่อบาอันฮานัน บุตรชายของอักโบสิ้นพระชนม์แล้ว ฮาดาขึ้นครอบครองแทน เมืองหลวงของท่านชื่อกรุงปาอู และมเหสีของท่าน ชื่อเมเหทาเบล บุตรีของมัตเรสผู้เป็นบุตรีของเมซาหับ ต่อไปนี้เป็นชื่อบรรดาเจ้านายของเอซาวตามตระกูลตามถิ่นที่อยู่ตามชื่อคือเจ้านายทิมนาเจ้านายอันวา เจ้านายเยเทส เจ้านายโอโฮลีบามา เจ้านายเอลา เจ้านายปิโนน เจ้านายเคนัส เจ้านายเทมาน เจ้านายมิบซา เจ้านายมักดีเอลและเจ้านายอิราม คนเหล่านี้เป็นบรรดาเจ้านายของเอโดมคือเอซาวบิดาของคนเอโดม ตามที่อยู่ของท่านในดินแดนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน
พี่น้องครับปฐมกาลบทที่สามสิบหกนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวงวานหรือพงพันธุ์ของเอซาวนะครับ พี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับตอนสมัยที่ผมเรียนพระคัมภีร์นี่อาจารย์จะสอนว่าเอซาวกับเอโดมเอโดมคือเอซาวเอซาวคือเอโดม ถามว่าทำไมครับเพราะว่า เอซาวนั้นเป็นผู้ที่ได้ไปอยู่ที่ดินแดนที่เรียกว่าเอโดมและเอโดมนั้นก็อยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ แปลว่าสีแดงครับเพราะว่าหินทรายที่นั่นเป็นหินสีแดง ฉะนั้นดินแดนตรงนั้นนะครับเรียกว่าดินแดน เอโดมซึ่งแปลว่าสีแดงเอซาวก็คือสีแดง พี่น้องครับ บทที่สามสิบหกนี้เป็นบทที่เราไม่ได้ใช้เวลาในการอ่านมากแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาในการคิดมากเพราะมีชื่อเรียงกันเป็นตับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้นะครับอาศัยอยู่และตายไปเกือบ สี่พัน ปีที่แล้วแต่การที่เราไตร่ตรองเรามาเฝ้าเดี่ยวในบทนี้เปรียบเสมือนกับเป็นการดินเดินผ่านสุสานนะครับสุสานและเดินผ่านสุสานเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราหยุดคิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคนที่นอนและฝังร่างของเขาอยู่ที่นี่ พี่น้องครับเอซาวนะครับเป็นบุรุษที่มีรายชื่ออยู่ชั่วหลายอายุคน หลายบทนะครับในพระคัมภีร์ปฐมกาลและถือว่าเป็นคนที่มีความสำเร็จสูงสุดประสบความสำเร็จสูงสุดตามมาตรฐานโลกเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาก่อตั้งราชวงศ์ของเขาเอง เขาปกครองบ้านเมืองของเขาเอง เขาเหมือนกับเป็นกษัตริย์เลยนะครับ เป็นผู้ปกครองเขามีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเยอะแยะมากมายมีผู้หญิงที่ดูดีอยู่ในวังของเขา มีอำนาจทางการเมืองเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก และเขาเป็นคนดีจัดว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเป็นคนประเภทที่ว่าจะสร้างเพื่อนบ้านหรือเพื่อนที่ดีด้วยก็ได้ แต่เอซาวนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อโลกนี้ครับพี่น้อง เพื่อโลกนี้และในการทำเช่นนั้นทำให้เขาล้มเหลวในที่สุดและจบชีวิตลงอย่างน่าสังเวช เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้คือความสำเร็จที่ล้มเหลว ในขณะที่โมเสสนั้นกำลังเขียน กำลังเขียนพระคัมภีร์ปฐมกาลอยู่นั้น โมเสสนั้นกำลังจะเข้าพิชิตพิชิตดินแดนคานาอันนะครับ แล้วก็ชาวเอโดมครับซึ่งเป็นลูกหลานของเอซาวก็อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น และเมื่ออิสราเอลจะพยายามเข้าไปในดินแดน ไปที่คานาอัน เอโดมปฏิเสธครับกษัตริย์เอโดมซึ่งเป็นลูกหลานของเอซาวปฏิเสธ แม้ว่าโมเสสสัญญาว่าจะจ่ายค่าอาหารและจ่ายค่าน้ำที่พวกเขาเนี่ยมาดื่มมากินมาบริโภคแล้วก็ตาม แต่เมื่ออิสราเอลได้รับการสถาปนาขึ้นในแผ่นดินหลังจากนั้นแล้วนะครับก็อาจจะมีบางคนให้คำแนะนำบอกว่าให้จัดการกับเอโดม ให้บทเรียนกับพวกมัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเคยขัดขวางเรา พี่น้องครับแต่พระเจ้าสั่งสั่ง ไม่ให้ยั่วยุเอโดมครับ และพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าจะไม่ประทานดินแดนใดๆของของเอโดมให้กับอิสราเอลเลยดังนั้นอิสราเอลจำเป็นต้องรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใครเพราะอะไรครับเพราะว่าพวกเขาจะได้ปฏิบัติต่อคนเหล่านี้หรือคนเอโดมนั้นอย่างที่พระเจ้าทรงบัญชา พี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับเราต้องพิจารณาถึงผลลัพธ์ของชีวิต ชีวิตของเอซาวนะครับเขาก็มีชีวิตที่ดูหมิ่นพระเจ้า เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงมีความมั่งคั่งมีเงินทองมีอำนาจมากมายและเขาสามารถส่งต่อไปให้ลูกหลานเขาได้ด้วยนะครับดูดีนะครับพี่น้องคิดถึงใครบางคนไหมครับที่ยังอยู่ในความล้มเหลวอยู่ในความชั่วร้ายแต่ก็ยังสามารถส่งต่อความชั่วร้ายความมั่งคั่งอะไรต่างๆที่เป็นดูเหมือนจะเป็นความสำเร็จไปให้ลูกให้หลานของเขาได้แต่จริงๆแล้วพี่น้องครับ ในความสำเร็จตรงนั้นนะครับในที่สุดจะเปลี่ยนแปลงเป็นความล้มเหลวถามว่าล้มเหลวยังไงครับพี่น้องลองเทียบดูนะครับระหว่างยาโคบกับเอซาวณเวลานี้ครับพงศ์พันธุ์อิสราเอลเนี่ยยังอยู่นะครับแต่พงศ์พันธุ์เอซาวหายไปแล้ว ฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่สำคัญมากๆครับ อย่าให้เรา หาความสำเร็จชั่วคราว แล้วเราจะล้มเหลวตลอดไป นี่คือสิ่งที่เป็นบทเรียนของเราในวันนี้ฉะนั้น เป็นทางเลือกครับเราจะเลือกความสำเร็จที่ล้มเหลว หรือเราจะเลือกความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นอยู่ที่การเชื่อฟังพระเจ้ารักษาพันธสัญญาของพระองค์และดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าด้วยการพึ่งพาพระองค์และด้วยความสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอบคุณพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระองค์ที่ช่วยข้าพงหลายให้รอด ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าของพระองค์ที่สอนให้ข้าพงหลายจะเชื่อฟังเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังมากขึ้น ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสอนในวันนี้ที่จะให้เชื่อฟังพระองค์แม้ว่าในยามยากลำบาก แต่ อย่าให้เราคิดว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า สิ่งต่างจะดีขึ้นทันทีพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์หลายที่จะรู้จักกับพระองค์อย่างถูกต้อง และจะไว้วางใจพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น และข้าพระองค์หลายขอมีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะได้สนิทกับพระองค์และรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงนำในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พี่น้องครับผมอยากจะขอความร่วมมือความกรุณาจากพี่น้องครับชอบกดไลค์ใช่นะครับกดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีๆของ cgntv ให้กับท่านอื่นๆนะครับท่านสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ